สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับรายการกินข้าวแลงกับปู่จ๋านหนานรัตน์เนอโอ้ เหมือนเดิมครับวันนี้อยู่ในสวนปุ้นตะไวยังล็อกประตูแน่นหนาสาหัสครับ มาครับเดี๋ยววันนี้จะเปิดประตูรีโมทโชว์ท่านผู้ชมแห่งสักกำเนอมาครับโอ้ กิ๊กโอ้โหสุดยอด นี่ครับวันนี้เรามาดูกลไกของประตูกันครับว่ามันเป็นยังไงเนาะ
Wow.
เร็วหน่อยเร็วหน่อย นี่ครับ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับเปิดประตูเหนื่อยไหมพ่อ
วันนี้ปวดโต้รีโมทปวดแขนกะ <laughs>
<laughs> วันนี้ เราจะมาทานข้าวเย็นกับปู่จ๋านหนานรัตน์
อ๋อ วันนี้มากินข้าวแลงกับผู้จานเนาะวันนี้มีแฟนคลับส่งไอ้วัตถุดิบมาวันนี้จากอเมริกาป่ะ
เหรอครับ เป็นวัตถุดิบอะไรอะพ่อ
เดี๋ยวไปพอกันเนาะมันเป็นครับ
ต้องไปดูนะ ครับผมไปครับท่านผู้ชมครับ
มาครับมาพอกันครับนี่ขอบคุณแฟนครับจากอเมริกา
โอ้โห
อันนี้ เนื้องัวไบซันจากทุ่งสวนาวันนี้นะ
โอ้โห
<laughs> แฟนคลับกดใจดีของเฮ้ย
เนื้องัวไบซันนะครับทุกคน
งัวไบซัน
จากทุ่งสวนา
ครับจากทุ่งสวนาครับโอ้จะธรรมดาเนอะแฟนคลับของนี่นะ
ธรรมดาเนี่ย ดูครับโอ้โหสวยงามครับท่านผู้ชม
นี่
โอ้โห
เนื้องัว
ท่านผู้ชมครับ น่ารับประทานมากนะครับ
เนื้องัวไบซันวันนี้จากทุ่งสวนาวันนี้
เราจะมาทำอะไรกันดีครับพ่อวันนี้
จิ้นย่างจิ้นย่าง
กินยาง
จิ้นย่างครับ
กับน้ำจิ้มแจ่วไหม
น้ำจิ้มแจ่วกะบ้านเขาเนอะ
โอ้โห
สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับทุกคนครับถึงพี่น้องชาวไทยแล้วก็ลองฟังอเมริกาตัวเองนะครับ Hello, good day everyone. Thank you for watching us. Don't forget to click share and subscribe to our channel.
โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับปู่จ๋านวันนี้เราได้วัตถุดิบจาก
<laughs> อเมริกามา
แฟนคลับมานะครับโอ้นี่นะครับทุกคน
แฟนคลับมา
สวยงามมากนะครับ เป็นเนื้อวัว
ครับเนื้อวัวไบสันนะ
นะครับเนื้อวัว จริงๆมันเป็นชื่อของพันธุ์ควายนะครับ ควายไบซัน แต่ไม่เป็นไร ปู่จ๋านบอกเนื้อวัวไบซัน
<laughs> เนื้อวัวไบสัน
วันนี้เราจะมาทำ
จิ้นย่างจิ้นย่าง
เนื้อย่างนะครับ ก็จะมีวัตถุดิบเป็นเนื้อเป็นหลักนะครับ แล้วก็
เนื้อเป็นหลัก อันนี้เครื่องปรุงมันมีอย่างนักเนี่ยส่วนมากจะเป็นน้ำจิ้มเนาะจิ้มก็มีหอมแดงมะนาว
จะมีน้ำจิ้ม
ขิงหอมอย่างนี้กะ
เราจะทำน้ำจิ้มเป็นแบบไหนฮะ
น้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มแจ่ว
อ๋อ น้ำจิ้มแจ่ว
น้ำจิ้มแจ่ว ครับ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยครับทุกคนครับ
น้ำจิ้มแจ่ว ครับ ตั้งไฟตั้งกระทะ
กระทะนี้ใส่น้ำมันนิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อย อันนี้ก็เอากระเทียมลง
กระเทียมที่เราทุบเมื่อกี้นะครับนิดหน่อย
ทุบเมื่อกี้ หน่อย
วันนี้เราก็ทำ ออกแนวยุโรปหน่อยเนาะ
อะไรยุโรป แล้วก็จีนเขาวางนี่ ย่างบนเตานี่นะ
เป็น
ย่างบนเตา
เตาหินอ่อนนะครับท่านผู้ชม ใส่อะไรเพิ่มครับ
อันนี้ใบกระวาน
ใบกระวานนะครับ
ใบกระวาน
นิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อย ใบกระวาน
มาแล้วครับเสียงมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ
อันนี้โรสแมรี่นี่
โรสแมรี่ด้วยนะครับท่านผู้ชมนิดหน่อย ขอให้มีกลิ่นใช่ไหมครับพ่อ
ขอให้มีกลิ่นนี่โรสแมรี่
เนี่ยนะครับที่เขาบอกว่ากินโรสแมรี่นะครับผม
นี่วันนี้มากิน
ฟังเสียงครับท่านผู้ชม
พริกไทยพริกไทย
นิดหน่อยนะครับ ได้มีกลิ่นของความหอม
ครับ
ครับทุกคนครับโอ้โหสีสันได้แล้วครับต้องใส่อะไรต่อไหมครับท่าน
สุกแล้วนี่กินย่างสุกละ
ใส่อะไรต่อไหมครับพ่อ
นี่มีไวน์ก็ใส่ไวน์ใส่ไวน์ใส่ไวน์
นะใส่ไวน์โอ้โห มีไวน์แดงนะครับ
ไวน์เขาลาด โอ้โห
โอ้โห ไม่ธรรมดาครับสูตรปู่จ๋านของเรา มีไวน์แดงใส่เข้าไปด้วยนะครับ โอ้โหหอมกลิ่นไวน์นะพ่อ
หอมกินไว้หอมกินไว้ก็หวานนี่กะ
ครับเริ่มทำน้ำจิ้มแจ่วกันครับท่านผู้ชม
เริ่ม เริ่มจากหอมแดง
เริ่มจากหอมแดง
หอมแดงหอมแดงซอย หอมแดงหอมขาวผักจีใบเลื่อยเนาะพริกป่นมะนาวจีหอม
น้ำจิ้มแจ่วนี่จริงๆเป็นสูตรทางเหนือหรือว่าทางอีสานนะครับพ่อ
จี อีสานกะ
อ๋ออีสาน
แต่อีสาน
แต่เราก็เอามาประยุกต์ทำกันกินกับ
เอามายุก
เนื้อย่างเนาะ
เนื้อย่างจิ้นย่าง อันนี้ต้องซอยแบบเป็นตีนเป็นตีน
กระเทียมนะครับท่านผู้ชม
กระเทียม ชอบใหญ่ก็เอาใหญ่ชอบน้อยก็เอาน้อย
ของเราชอบใหญ่
ของเราชอบปานกลางนี่นะ ผักจี ผักจีใบเลื่อย จีฝรั่ง
ทางเหนือเราจริงๆเรียกหอมป้อมเปอร์ใช่ไหม
ผักปะเปื้อก็แม่นผักจีฝรั่งก็แม่น
เห็นได้หมดนะครับท่านผู้ชม ต้นหอมผักชีนะครับ
ต้นหอมผักป้อมเนาะผักป้อมไม่หอมนะ
นี่ใส่เพื่อเพิ่มความหอม
ความหอม ใส่เข้าไป
ใส่เข้าไปใน ถ้วยนี้ให้หมดครับท่านผู้ชม
อย่างก็น่ากินไปหมดนี่ วันนี้สำพิเศษ
เนื้อย่างครับ
จิ้นย่าง ผักเดียดตีละ ใส่พริก
ต่อไปมาปรุงกัน
มาปรุงกัน พริกป่นพริกป่นคั่ว มักเผ็ดก็ใส่นักมักบ่เผ็ดก็ใส่น้อย น้ำปลา เดี๋ยวไอ้ใส่ส้มให้น้อย
มะนาวน้ำปลาข้าวคั่วใส่ด้วยไหมพ่อ
ข้าวคั่วตัวเองอะ
ข้าวคั่วด้วยนะ
ครับ ใส่ส้มมะนาวก่อน ใส่สกีปก่อน
เดี๋ยวมันจะส้มเกินไป เปรี้ยวนะท่านผู้ชมมันจะเปรี้ยวเกินไป ทางเหนือเรียกส้มนะ
ส้มมันจะส้มมะนาว ชูรสอ๋อชูรส ชูรสชูรส นี่หน้าตาน้ำจิ้ม เดี๋ยวข้าวคั่วหน่อย
ขาดข้าวคั่วนิดหน่อยครับ
เจียวขาดข้าวคั่วไปได้อะข้าวเจียวนี่
นี่ครับท่านผู้ชม น้ำจิ้มของเราสีสันน่ารับประทานมากครับ ใส่ข้าวคั่วอีกนิดหน่อยครับ
คั่วนิดหน่อย นี่ เดี๋ยวมันจะหนัว <laughs>
นัวหรือเปล่าพ่อ
หนัว มันเมืองเขาหนัว หนัว จิ้มก่อนเนอ
ขาดไหม หรืออร่อยละ
อร่อยแล้วอร่อยแล้ว
อย่างนี้ใช้ได้ละ
ใช้ได้ละ
ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเตรียม เนื้อกันต่อครับ
อันนี้มันซอยจีน ตะกี้เรายังไม่ได้ปรุงอย่างเตือนในเป็นแต่เนี่ย
มาครับท่านผู้ชมครับ
นี่
โอ้โหสีสัน นี่กำลังสุกได้ที่เลยนะครับพ่อ
สุกได้ตีพอเลี้ยนี่เหมาะ
โอ้มีเดียมมีเดียม เนื้อย่างของเราครับ จากวัวไบซันครับ ทุ่งสวาน่า ต้องปรุงอะไรต่อไหมพ่อ
เครื่องปรุงตะกี้เขาไม่ได้ปรุงเดี๋ยวใส่เกลือเรียบร้อยแล้ว
ใส่เกลือนิดหน่อยก็อร่อยเลยใช่ไหมครับ
อร่อยเลยล่ะ
ใส่เกลือใส่เกลือ นิดหน่อยนะครับนี่ โอ้โหไม่เค็มไปใช่ไหม
ไม่เค็มไม่เค็ม
แค่นี้นะครับท่านผู้ชมครับ ไม่เป็นโรคไตก็บุญแล้วนะครับนี่
ใส่จาน
ว้าว แค่นี้ก็จะพร้อมรับประทาน
พร้อม จะกินแล้วนี่นะพร้อมแล้ว
โอเคครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหน้ำจิ้มแจ่วครับกับเนื้อย่างครับ งั้นเดี๋ยวเราไปกินกันเลยครับกินข้าวแลงกับปู่จ๋านหนานรัตน์ครับ
มาครับท่านผู้ชมบัดนี้พร้อมแล้ว จิ้นย่างสุกเรียบร้อยยังมากินข้าวแลงด้วยกันครับ
มาครับท่านผู้ชมครับ เนื้อวัวไบซันครับว่าจะอร่อยขนาดไหนกับน้ำจิ้มแจ่วเนาะ
ครับ วันนี้ขอเว้นน้ำเพชรแต่เช้าวันก่อนเพราะว่า กินจิ้นงัวจาก อเมริกา ปัดไว้วันนี้ เด็ด
มาครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม
ชิมกันครับ
มากินข้าวแลงกับปู่จ๋านหนานรัตน์ครับ
มาครับ เนื้อวัวครับ มีเดียมครับท่านผู้ชมครับ
ว้าว จิน้ำจิ้มมันโอ้
รสชาติเป็นไงครับพ่อ
มันบอกปะถูก มันเคี้ยว น้ำจิ้มก็อร่อย
ไหม
มันอยู่ไหนในมดใบกะวัน โรสแมรี่ หอมหอมขาวบ้านเฮาหน่อย ยังนะ มันเหมาะ
ไม่เหนียวใช่ไหม
มันเหนียวมันเหนียว มันได้ตีพอดีนี่
ครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอปิดคลิปกันก่อนนะครับก็ ฝากท่านผู้ชมนะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับแล้วก็กดแชร์กดไลค์ให้กับช่องของเชฟบอยกับปู่จ๋านหนานรัตน์ด้วยนะครับกับรายการกินข้าวแลงกับปู่จ๋านหนานรัตน์นะครับวันนี้ต้องปิดคลิปกันไปก่อนครับพ่อสวัสดีครับ มาครับกินข้าวแลงกันต่อครับท่านผู้ชม
ช่วยฝากติดตามกันเด้อ